Slasher ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไม่ยังไงก็ไม่ซื้อ โอ้ไม่ ไม่ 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 ถ้ามึงไม่ rework กูก็ไม่ซื้อมึงหรอกโอเค Slasher ยังไม่ได้ rework นะเผื่อบางคนเข้าใจผิดมันจะ rework ในอัปเดตหน้า ซึ่งอัปเดตหน้าก็เป็นอัปเดตฮาโลวีนพอดีบลูนาโชก็เลยเอามาขาย ก็ Slasher ก็เป็น Halloween Tower ปี สองพันสิบเก้า นู่นเลย ก็ถือว่าเก่าพอสมควรเลย แต่ว่า Game Pass มันจะอยู่ไม่ถึงอัปเดตฮาโลวีนนะก็คุณต้องซื้อก่อน แล้ว rework ค่อยจะตามมาทีหลัง งั้นเราก็มาดู Slasher ก่อน rework กันก่อนนะ สำหรับ Slasher ในช่วงเวลานี้ ก็จะมี mechanic mechanic หนึ่งซึ่งแปลกจาก tower ตัวอื่น ก็คือไอ้ mechanic ในการปามีดเองซึ่ง mechanic ในการปามีดเนี่ยจะทำให้ Slasher ได้รับ buff ระยะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วมันก็จะปามีดออกไป มาดู Slasher เวลศูนย์กันเลยดีกว่า เวลศูนย์ใช้ตังค์ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบในเป็นค่าการวางเอง damage สาม damage มีด สาม ระยะ ห้า cooldown ในการโจมตี ศูนย์จุดห้าห้าแปด cooldown ปามีด สอง มีดสามารถโดนได้ หนึ่ง ตัว DPS ห้าจุดสามแปดสำหรับเวลหนึ่งจะใช้ตังค์ทั้งหมด แปดร้อย damage สี่ damage มีด สี่ ระยะ ห้า cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสี่ศูนย์แปด วินาที cooldown ปามีด หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาที มีดสามารถโดนได้ หนึ่ง ตัว DPS เก้าจุดแปดสำหรับเวลสองจะใช้ตังค์ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ damage หก damage มีด หก ระยะก็ หก เหมือนกัน cooldown การโจมตี ศูนย์จุดสี่ศูนย์แปด cooldown ปามีด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตอนนี้มีดที่ปาออกไปสามารถโดนได้สูงสุด สอง ตัวแล้ว DPS สิบสี่จุดเจ็ดเอ็ด แล้วก็เวลนี้มี Hidden Detection แล้ว สำหรับเวลสามใช้ตังค์ทั้งหมด สี่พัน damage สิบ damage มีด สิบ ระยะ หก cooldown โจมตี ศูนย์จุดสามศูนย์แปด cooldown ปามีด หนึ่งจุดสอง ตอนนี้มีดที่ปาออกไปสามารถโดนได้สูงสุด สาม ตัวแล้ว DPS สามสิบสองจุดสี่แปด สำหรับเลเวลสี่ใช้ตังค์ทั้งหมด หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย damage ยี่สิบสี่ damage มีด ยี่สิบสี่ ระยะ เจ็ด cooldown โจมตี ศูนย์จุดสามศูนย์แปด cooldown ปามีด หนึ่งจุดสอง จำนวนมีดที่ปาจะเพิ่มจาก หนึ่ง เป็น สาม มีดสามารถโดนได้ สาม ตัว DPS เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสอง เสริมนิดนึงสำหรับมีดของ Slasher เวลสี่ที่ปาออกไป สาม เล่มนะมันสามารถโดนซอมบี้ตัวเดียวกันได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า damage มีดของ Slasher ถ้าเกิดโดนจังๆนะ มันจะคูณ สาม ถ้าไม่เชื่อก็ดู normal boss สองตัวนี้ได้เลยดูดิมันตายเร็วมากเลย สำหรับ Slasher ก็จะเป็น tower ประเภทต้นเกมที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว DPS ก็สูงพอสมควร แต่ก็ยังมี tower ระยะใกล้ที่ดีกว่า เช่น Gladiator แล้วก็ Brawler หรือถ้าเกิดคุณงบน้อยแล้วก็คุณสามารถใช้ Shotgunner แทนได้นะ คือง่ายๆก็คือ Slasher นั้นเป็น tower ที่มีจุดเด่นแตกต่างจากตัวอื่น แต่ก็ไม่ได้ดีไปกว่าตัวอื่นมากเลยนะสำหรับผม Slasher ก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีนะถ้าไม่ติดที่ว่ามันราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux